ครับวันนี้นะครับ สวนชวนชมคุณต๋องนะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมลูกไม้นะครับที่รอจำหน่ายนะครับผม อ่าก็ จะพาเที่ยวนะครับ อ่าเดินดูนะครับ เดินชมลูกไม้ที่สวนนะครับทุกโต๊ะเลยนะครับว่า ตอนนี้มีอะไรเหลือบ้างนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ขายนะครับโต๊ะอ่าสองแถวนี้จะเป็นไม้ไม้ที่เก็บไว้ดูพัฒนาการนะครับ ดูฮะนี่คือตัวอย่างไม้กิ่งฟอร์มปะการังนะครับ ก็ มี ลูกค้านะครับที่อุดหนุนนะครับไม้กิ่งปะการังไปแล้วนะครับนี่เลยครับ ถ้าโตมานะครับได้อายุหนุ่มๆนะครับก็สวยงามมากนะครับดูฮะ ตัวนี้ก็เป็นไม้เก็บพิเศษนะครับ อันนี้ก็เป็นฟอร์มทรงจรวดนะครับ อ่าตรงนี้ก็เก้าชุดเก้าแถวนะครับที่ที่แบ่งไปในคลิปอ่าก่อนหน้านี้นะครับก็ ชุดที่เก้าแถวที่เก้าขายไปแล้วนะครับเหลือแปดแถวนะครับ ราคาหกร้อยถึงแปดร้อยบาทถือว่าคุ้มมากครับอ่า ท่านใดเห็นแล้วท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้ตลอดเลยนะครับที่ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม ห้าคุณต๋องนะครับผม เหลือแปดแถวนะครับยังไม่ปล่อยยังไม่ออกนะครับ อันนี้ ลูกไม้เพิ่งแยกครับตัวนี้ แยกเสร็จเมื่อวานนะครับหลายร้อยต้นเลยทีเดียวนะครับ ชุดนี้ก็ทำรากตะขาบทุกต้นนะครับผมก็ ติดตามนะครับติดตามเลยชุดนี้ก็อีกสามเดือนนะครับถึงจะได้แบ่งนะครับผมเพราะว่าไม้เพิ่งปลูกก็ไม่สามารถส่งได้นะครับเนื่องจากว่าไม้ตัดตัดทำรากนั่นเองนะครับผม ฟอร์มสวยฟอร์มจี๊ดทุกต้นครับ รับประกันเลยครับชุดนี้ ชุดนี้จะเป็นไม้ฟอร์มอลาทั้งโต๊ะนะครับผม ดูครับกิ่งก้ามใหญ่มากนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ รอหน่อยนะครับชุดนี้ ดูฮะ ปลูกเยอะเลยครับ ชุดนี้ ก็ฝากทุกท่านนะครับติดตามนะครับติดตามด้วยนะครับสวนชวนชมคุณต๋องนะครับก็ หากมีการอัปเดตอะไรนะครับก็จะแจ้งผ่านช่อง YouTube นั่นเองนะครับผม ก็ ฝากให้กำลังใจนะครับ ฝากอุดหนุนสวนเล็กๆด้วยนะครับผม ก็จะทำไม้สวยๆนะครับ แบ่งปัน ท่านผู้ชมนะครับ ทางบ้านได้ปลูกเลี้ยงกันนะครับ ผมก็ จะได้มีดอกไม้ไว้ชมนะครับ ชมพัฒนาการ จะได้มีความสุขมากๆครับ อันนี้เป็นไม้สีนะครับ ไม้สี ดอกขาวนะครับ ขาวซ้อนสวยมาก ขาวบริสุทธิ์เลยนะครับต้นนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ไซส์ใหญ่ครับ ก็ ไม้ ไซส์ประมาณกระถางสิบนิ้วถึงสิบห้านิ้วนะครับ ก็ โต๊ะว่างครับ โต๊ะว่าง <laughs> ก็รอแยกครับ โต๊ะนี้ รอแยกลูกไม้มา เหลือโต๊ะเดียวครับที่ว่างตอนนี้นะครับ ก็ ขายออกเยอะเหมือนกันครับ ต้นไม้ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวโต๊ะเต็มนะครับ แยกลูกไม้เสร็จนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนแม่ไม้ครับ แม่ไม้ ดูครับต้นนี้ วังก้านกล้วยวังดอกดกนะครับ ก้ามนี่โคตรใหญ่ครับ อันนี้ต้น ต้นน้องรุ่นน้องชฎาเพชรนะครับ ดูพาชมครับ พาชม อันนี้ คงมรกตนะครับ อันนี้ทรงแท่ง อันนี้ต้นแม่ชฎาเพชรนะครับ ด้านซ้าย ต้นแม่ชฎาเพชร นะครับ ตั้งเด่นตระหง่านะครับ อยู่ที่สวน อันนี้ ต้นเพชรปียา เอ้ย ไม่ใช่นะครับ อ่า เพชรราชินีนะครับ อ่า เอ้ย ไม่ใช่ครับ มงกุฎ มงกุฎราชินี ผมก็จำชื่อสายพันธุ์สับสนแล้ว มงกุฎราชินีนะครับ ต้นนี้ ดอก ดอกจัดจ้านมาก ต้นนี้ดอกดกมากครับ อันนี้มงกุฎทองนะครับ อ่า ต้นแม่กระถางเมตรสามสิบนะครับ ต้นนี้ หนักมาก เนี่ยฮะ มงกุฎราชินี อันนี้มงกุฎ อันนี้ชฎาเพชรนะครับ ต้นแม่ชฎาเพชร กระถางเมตร พุ่มน่าจะเมตร เมตรสามแล้วมั้งครับ อันนี้ต้นแม่ยักษ์ดำนะครับ ยักษ์ดำ ต้นนี้ตำนานดอกพวงครับ เป็นตะกร้อเลย อันนี้ต้นแม่ชฎาเพชรนะครับ ดอกมาสวยงามมากครับ ดอกพร้อมใบด้วยช่วงนี้ ฝนตกแค่ไหนก็ยังออกดอกให้ เจ้าของสวนได้ชมนะฮะ <laughs> ดูครับ ดอกสีหวานมาก นี่ฮะ ช่วงนี้หญ้าก็เขียวนะครับ ชวนชมก็เขียวนะครับ สวยงามมากๆครับ ก็ บรรยากาศนะครับที่สวน นี่ฮะโต๊ะนี้ก็รอ รอแยกลูกไม้มาตั้งให้เต็มนะครับ ประมาณสักร้อยกว่าต้นได้นะครับ ก็รอรอครับ ให้ลูกไม้โตก่อน ครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับมา อัปเดตนะครับมาชม หลังการปลูกไม้ชุดตัดรากตะขาบเสร็จนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม